ทัวร์ลงแบบงงๆ นักแสดงสาว วิว วรรณรท รีวิวหนัง หวังอี้ป๋อ ชาวเน็ตเสียงแตกแซะแรง ลั่นขอโทษปมดราม่า จู่ๆก็งานเข้าทัวร์ลงซะงั้นสำหรับนักแสดงสาวสวย วิว วรรณรท หลังจากตัวได้ออกมาทวิตรีวิวภาพยนตร์เรื่อง สเต็ปกล้าท้าฝัน One and Only ที่ได้ไปดูรอบสื่อมา โดยนักแสดงนำคือ หวังอี้ป๋อ ซึ่งเจ้าตัวทวิตว่าไปดูหนังเรื่อง เครื่องหมายสี่เหลี่ยม One and Only เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสเต็ปกล้าท้าฝัน รอบสื่อมาขออวยแบบ 100% สนุกมาก เรารู้จักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหวังอี้ป๋อประมาณนึงเคยเห็นผลงานเขาแวบๆ ตอนแรกคือรู้ว่าเขาจะมางานนี้อยากเห็นตัวจริงก็รีบตอบรับคำเชิญโดยที่ไม่รู้รายละเอียดว่าหนังเป็นแอร์นวะไหนอะไรยังไงดูจบอยากลุกขึ้นปรบมือให้เก่งมากๆๆๆๆหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวเน็ตบางคนเข้ามาคอมเมนต์ทำนองว่าคุณวิวอาจจะไม่รู้การที่คุณวิวพิมพ์ว่าตอบรับคำเชิญทั้งที่รู้จักอี้ป๋อแค่ประมาณหนึ่งและไม่รู้ว่าเป็นหนังแนวไหนแต่ได้รับบัตรมาง่ายๆเพียงเพราะเป็นดาราจะทำให้ฟอคอที่กดบัตรด้วยความยากลำบากไม่พอใจฟอคอที่ยอมซื้อบัตรอัพราคาหลักหมื่นเพราะอยากเจอน้องฟอคอไม่ได้หลับได้นอนจนตีสองตีสามบางคนก็บอกว่าไม่ได้แซะนะคะแค่แบบเห็นคำว่าโดนเชิญละแบบสะเทือนใจแฟนคลับหาบัตรเลือดตาแทบกระเด็นทั้งอัพทั้งโดนโกงแต่ผู้จัดคือกักบัตรไว้ไปแจกคนดังหมดมั้งเหนื่อยล่าสุดทางด้านสาววิวได้ออกมาทวิตขอโทษปมดังกล่าวว่าตอนนี้คิดว่าอาจจะคิดผิดแล้วที่มาทวิตเรื่องนี้นี่เป็นอีกสาเหตุที่ไม่อยากพูดถึงใครเลย เข้าใจไม่ตรงกันได้แต่อยากให้ใจเย็นใจเย็นและใช้คำพูดดีๆอยากให้รู้ว่าวิวไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลย ตอนนี้ก็เข้าใจสถานการณ์แล้วว่าทำไมถึงไม่พอใจกัน วิวไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยขอโทษด้วยนะคะ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาส่งกำลังใจให้สาววิว พร้อมบอกว่าสาววิวไม่ต้องออกมาขอโทษเนื่องจากเจ้าตัวไม่ได้ทำอะไรผิด